อาร์มี่เป็นการสร้างสรรค์เสียงดนตรีจากสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะซึ่งยาม
รีวิวถนนคนเดิน น่านค่ายสุริยวงศ์ สุริยพงษ์นะคะ
รบในสมัยก่อนนะคะก็มี
ยามศึกเรารบยามสงบเราก็สร้าง
มีอุปกรณ์พวกนี้แหละใช่ไหมคะพี่เหี่ยวค่ะ
ใช่ ถ้วยถังกะละมังหม้อขาดอะไรที่เหลือใช้เหลือกินอะไรที่ไม่ได้ใช้แล้วเราก็
ค่ะ เอามาตี
จับมาเป็นอุปกรณ์ดนตรีเพราะดนตรีมาสร้างเสริมความสุขให้ทุกๆคนนะครับ
ค่ะ ค่ะโดยเริ่มจากเสียงจังหวะดนตรีริชึ่มนะคะในหัวใจของแต่ละคนซึ่งเอามาเป็นแรงผลักดันออกมาสู่ความสนุกสนานนะคะ
นี่ก็จะมีคนนั่งชมนะคะ
เรียกเสียงกระดุดันนะเมื่อกี้เสียงตีเสียงเคาะระดุดันแฝงอ่า
ตอมนะคะ ค่ะ ดุดันไม่เกรงใจใคร
ไม่เกรงใจไกลแฝงความสนุกสนานออกใช้อุปกรณ์ก็
ค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ขอขอบคุณทีมงานแล้วก็มีกิจกรรมเยอะน้องๆกันเนาะ
ค่ะ
รวมพวกเราด้วยก็มีการแสดงชุดนี้อาจจะมีอีกเยอะแยะของเรานะครับ
ค่ะ
เสียเลือดเสียเนื้อปกป้องประเทศชาติเพื่อให้พวกเราได้อยู่แบบก็มีการแสดงมากมายวันกองทัพไทยนะ
มีของขายนะคะ
เราทุกคนเนาะน้องกันเนาะเราเชิญพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้
บางคนก็นั่งกินกันตรงนี้
บ้านใกล้เรือนเคียงชุมชนเอ่อ
เล่าประวัติวันกองทัพไทยอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
อ้าวสักครั้งหนึ่งนะประวัติกองทัพไทยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สิบแปด มกราคม วันกองทัพไทย วันยุทธหัตถี และวันสมเด็จพระนเรศวรมหารวมถึงเรื่องเล่าต่างๆ
ใช่ เป็นประวัติศาสตร์
จากคำบอกเล่ารวม
เมืองแคลงเลยนะต้องการว่าจะ
ค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ
ไม่มีขึ้นตรงกับหงสาวดีอีกต่อไปนะฮะ
เราก็เลยยึดถือวันที่ สิบแปดมกราคมของทุกปีนะคะเป็นวันรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะที่ทรงชนะศึกยุทธหัตถีต่อพระมหาอุปราชานะคะ
มกราทุกปี ใช่
ของขายเยอะค่ะ
นี่ก็เป็นแนวทาง
บะหมี่น้ำ
สถานีกองเจดีย์นะ
น้ำแดงแห้งนะคะ
ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็อีกสักครู่เราก็พบกับดนตรีของเราสักช่วงหนึ่งนะครับจากนี้เราพักเบรกนิดนึงเนาะเพื่อให้ดนตรีขับกล่อมให้พี่น้องฟังนะครับช่วงนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับสวัสดีครับ
ไอติม ทหารขายส้มด้วย ส้มขายถูกสามโลร้อย อันนี้โลยี่ห้าเองอ่ะ อันเนี้ยยี่ห้าเองอ่ะ ยำ แมงกะพรุนยี่สิบ กะเพรา ส้มตำ ลูกชิ้น ต้นไม้ก็มีขายนะคะ ต้นละยี่สิบบาทเองค่ะ ยำขนมจีนข้าวต้มสิบบาทเองอ่ะ งาม่อนยี่สิบ ยำข้าวทอด ติดฟิล์มกันรอย นี่ส้ม นมสดทอด
ยำวุ้นเส้นเมืองไหมคะ อ้อยหวานหวานเลยค่ะ
อ้อย
ข้าวโพดอบเนยค่ะ
ข้าวโพด เยอะเลยค่ะ
รับอะไรทานอะไรบอกได้นะครับ เมนูขนมจีนน้ำยา น้ำเงี้ยวแกงเขียวหวานนะครับ ขนมเส้นบ้านเฮานะครับ เป็นน้ำยาปลาน้ำยากะทิแกงเขียวหวานใจนะครับน้ำเงี้ยวของนี้นะครับ รับอะไรทานอะไรบอกได้
ใช่ร้านละ อ๋อ ร้านที่ เมื่อวานกินนี่นา ไส้เอาไส้หม่าล่า
ร้านติดฟิล์มก็มานี่ ร้านติดฟิล์มเมื่อกี้เห็นที่ว่าเต็มจอนะ
ใช่ใช่ เมื่อวานก็กินค่ะ ร้านนี้แนะนำนะคะ ชื่อร้านอะไร มาใจไส้ย่าง สวรรค์น้ำจิ้มสูตรโบราณ อร่อยมากเลยค่ะ